สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ จากที่คลิปก่อนหน้านี้ปอยเคยรีวิวปากกา stylus goojodoq รุ่น 12 อันนี้ไปนะคะ ก็มีหลายๆคนถามมาค่ะว่าควรจะใช้หัวของ goojodoq 12 ดี หรือว่าควรจะซื้อหัวของ Apple Pencil ของแท้มาเปลี่ยนดีนะคะ คลิปนี้มาดูกันค่ะ เริ่มที่หัวของ Apple Pencil อันนี้ก่อนนะคะสำหรับหัว Apple Pencil อันนี้ถ้าสั่งซื้อจากร้าน Official เลย 4 หัวจะอยู่ที่ 790 บาทค่ะ ก็ตกหัวละประมาณเกือบ 200 บาทนะคะ แต่อันนี้ปอยสั่งมาจากร้านที่เขาตัดแบ่งขายค่ะ เขาจะขายที่หัวละประมาณ 200 กว่าบาทนะคะ จะมีบวกเพิ่มไปนิดหน่อยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะลองใช้ก็ลองซื้อแบบที่เขาตัดแบ่งขายแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อจากร้าน Official 4 หัว แล้วก็ตัดแบ่งกับเพื่อนๆก็ได้ค่ะ ถ้ามีเพื่อนๆที่ใช้อยู่เหมือนกันนะคะ มาเปิดดูกันค่ะ นี่ค่ะ หัวจะเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ลองเอามาเปรียบเทียบกับหัวของ Stylus goojodoq ดูค่ะ นี่ค่ะ ทางซ้ายเป็นหัว goojodoq นะคะ ส่วนทางขวาจะเป็นหัวของ Apple Pencil ค่ะ ในส่วนของสีนะคะปอยรู้สึกว่าสีของหัว Apple Pencil จะมีความเหลืองกว่าค่ะ หัวของ goojodoq เนี่ยจะขาวกว่านะคะ แล้วก็จากที่ปอยลองเอาเล็บจิกดูพลาสติกของ goojodoq จะแข็งกว่าค่ะ พลาสติกของตัว Apple Pencil เนี่ยจะยืดหยุ่นกว่านะคะ ทีนี้มาลองใส่กับปากกากันค่ะ เริ่มจากหัวของ goojodoq ก่อนนะคะ ปอยจะลองเขียนกับแอป Good Note นะคะ ต่อมาจะลองเปลี่ยนเป็นหัวของ Apple Pencil ดูค่ะ จากที่ทดลองเขียนดูนะคะ ความรู้สึกจะต่างกันแค่นิดเดียวค่ะ นิดเดียวจริงๆนะคะ คือหัวของ Apple Pencil เนี่ย เวลาเขียนจะรู้สึกว่านุ่มนวลกว่าค่ะ อาจจะเป็นด้วยความยืดหยุ่นของตัวพลาสติกนะคะ ตัวของ goojodoq เนี่ยตอนเขียนจะรู้สึกแข็งกว่านิดนึงค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่คิดว่าอยากจะประหยัดงบเนี่ยก็ใช้หัวปากกาของ goojodoq ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่อยากทดลองหัวของ Apple Pencil นะคะ ก็ลองซื้อแบบแยกขายแบบนี้มาลองดูก่อนก็ได้ค่ะ ราคาไม่แพงมากนะคะ ส่วนตัวปอรู้สึกว่าหัวของ Apple Pencil เนี่ยจะเขียนดีกว่าอยู่นิดนึงค่ะ ให้ความรู้สึกที่ยืดหยุ่นแล้วก็นุ่มนวลกว่านะคะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ